ครับ หลังจากท่านอาจารย์ได้คุยกับช่างนะครับ ช่างก็เล่าถึงปัญหา ของ ชีวิตประจำวันและการทำงานนะครับ ท่านอาจารย์ก็สังเกตว่า มีป้ายภปร ตั้งอยู่หน้าบ้านช่างนะครับ แล้วก็สังเกตว่าป้ายภปรนี้ เอียงทับศาลพระภูมินะครับ จะเห็นว่าเอียงชัดเจนเลย ซึ่ง ท่านอาจารย์บอกว่ามีผล ต่อ เจ้าของบ้านนะครับ ก็คือ เป็นสิ่งที่มากดทับบารมีศาลพระภูมินะและยิ่งเป็นป้ายภปรนะครับ ที่มีบารมีของ พระมหากษัตริย์นะครับ ก็ยิ่งทำให้มีผลต่อศาลพระภูมิ ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ท่านอาจารย์บอกว่าไม่เห็นไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เพราะว่าศาล ป้ายนี้ตั้งอยู่นานแล้วแต่ว่าตั้งตรงเป็นปกติ แต่พอดีตอนนี้เอียงนะครับ ก็ทำให้เกิด สิ่งที่ อยากจะแนะนำเพราะว่าช่างก็ได้ปั้น องค์พระที่มี ผลบุญใหญ่นะครับพระพุทธเจ้าปางปรินิพพาน นะครับก็น่าจะเกื้อหนุนในการแก้ปัญหา ชะตาชีวิต นะครับ